การจัดการเกี่ยวกับต้นทุเรียนหลังจากที่เราปลูกไปได้หนึ่งเดือนแล้วนะครับสิ่งที่เราเห็นทั่วไปก็คือหลังจากที่เราปลูกไปเกือบเดือนแล้วเราก็จะพบว่าต้นทุเรียนที่ปลูกใหม่นั้นมันมีการแตกยอดแตกกิ่งแตกก้านออกมาในลักษณะเช่นนี้นะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์บอกให้เราทราบว่าต้นทุเรียนนั้นรากเดินแล้วนั่นก็คือรากออกจากตุ่มดินไปหากินกับรากใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับเมื่อเป็นลักษณะเช่นนี้ก็เป็นอนัสัญญาณให้เราทำการบำรุงรักษานะครับก่อนที่เราจะถึงขั้นบำรุงรักษาก็คือใส่ปุ๋ยใส่อะไรพวกนั้นนะครับเราจะต้องมีการจัดการบริเวณโคนต้นนะครับให้ดีซะก่อนคือจะเป็นการป้องกันโรค นะครับ เราจะป้องกันโรคตรงนี้ไม่ให้กับต้นทุเรียน โรคที่จะเกิดขึ้นในช่วงที่จะเข้าฝนนี้ก็คือ โรคเชื้อรานั่นเองทุเรียนที่ยัง ไม่ออกดอกออกผลนี้ก็มีสาเหตุการตายอยู่สองอย่างนะครับตามที่ท่านผู้รู้ได้กล่าวไว้ก็คือน้ำกับปุ๋ย นะน้ำตัวนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นน้ำที่เรารดให้ น้ำที่ได้จากน้ำฝนนะครับซึ่งมันก็จะมีความสัมพันธ์เกี่ยวโยงกันนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่สามารถจะควบคุมน้ำได้มันก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเรา คายน้ำได้น้อยนะครับเนื่องจากว่า ในช่วงฤดูฝนนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ท้องฟ้ามันมืดครึ้ม นะครับท้องฟ้าไม่เปิด จึงทำให้การสังเคราะห์แสงของพืชหรือการที่จะดึงน้ำจากราก ขึ้นไปข้างบนเพื่อไปคายที่ใบเนี่ยมันก็ลดน้อยถอยลงไปตาม ลักษณะของแสงที่ได้นะครับนะครับก็จะทำให้ทุเรียนของเราป่วยนะครับการที่ผมเสนอคลิปนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเชื้อรานะครับเชื้อราที่มักเกิดในฤดูฝนก็คือ โรคใบติดใบเหลืองใบร่วง นะครับซึ่งเราสามารถป้องกันได้วิธีการดูแลรักษาต้นนะครับการดูแลบริเวณโคนต้นก็มีความสำคัญไม่น้อยเช่นเดียวกันวิธีการป้องกันนะครับ ซึ่งมันจะได้ผลและ ลงทุนน้อยนะครับ กว่าการรักษานะครับการรักษานั้นบางทีมันก็ไม่ฟื้นนะครับแล้วก็ใช้เวลายาวนานนะครับ วิธีการของเราก็คือเมื่อเราเห็นว่า ต้นทุเรียนที่เราปลูกได้ประมาณหนึ่งเดือนเนี้ย นะครับมันก็จะมีหญ้าปกคลุมและลักษณะเช่นนี้หญ้าที่ปกคลุมเหล่านี้ นะครับเราก็ควรจะกำจัดออกไปนะครับท่านผู้รู้ บางท่านก็บอกว่าอย่าใช้ถอนนะครับอย่าใช้วิธีการถอนให้ใช้วิธีการตัดเนื่องจากว่า รากหญ้าเหล่านี้บางทีมันก็ไปเกี่ยวพันกับ รากทุเรียนเล็กๆของเรานะครับเห็นไหมครับรากทุเรียนเล็กๆของเราก็สามารถทำให้รากทุเรียนของเราเนี่ยขาดได้นะครับเพราะฉะนั้น รากบริเวณโคนต้นเหล่านี้นะครับควรที่จะใช้การตัดมากกว่าการถอนนะครับเพราะว่ารากมันอยู่อยู่ตื้นรากมันจะอยู่ตื้นๆนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการกำจัดหญ้านั้นกำจัดอย่างไรกำจัดแล้วเอาไปไว้ไหนนะครับ ข้อดีของมันเป็นอย่างไรข้อเสียของมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตามลักษณะต้นนี้นะครับเราทิ้งไว้หนึ่งเดือนสิ่งที่เราจะพบจะเห็นก็คือวัชพืชนั้นมันมีการเจริญเติบโตเร็วกว่าต้นไม้ที่เราปลูกอีกนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะทำท่าสูงนะครับ กว่าต้นที่เราปลูกแล้วก็คือมันจะมีแย่งแสงกันพอแย่งแสงกันต้นไม้ของเราก็เจริญเติบโตได้น้อยกว่านะครับส่วนที่สองก็คือรากของพืชบางส่วนนั้นนะครับมันก็จะเข้ามาชอนชัยนะครับหรือเข้ามาลุกล้ำนะครับ เขตบริเวณต้นไม้ที่เราปลูกก็คือมาแย่งอาหารที่เราใส่ให้กับต้นทุเรียนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องกำจัดหญ้าพวกนี้ออกไปก่อน นะครับอาจจะด้วยการถอนหรือการตัดอะไรยังไงก็ดีก็แล้วแต่พิจารณานะครับปกติแล้ว อินทรีย์วัตถุเหล่านี้มันก็จะอยู่บริเวณโคนต้นในลักษณะชิดลักษณะเช่นนี้อย่าลืมว่าเวลานี้ฝนตกนะครับวัสดุเหล่านี้มันก็ดูดซับ น้ำเข้าไปเต็มที่มันก็จะเกิดความชื้นความชื้นเหล่านี้ก็ไปสัมผัสกับเปลือกของต้นทุเรียนนะครับทั้งวันทั้งคืนก็จะสามารถทำให้ต้นทุเรียนของเรานั้นป่วยนะครับได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นให้ขยับ นะครับ อินทรีย์วัตถุเหล่านี้ออกมานะครับอินทรีย์วัตถุเหล่านี้ก็จะอยู่บริเวณห่างจากโคนต้นเห็นไหมครับ จะอยู่ห่างจากโคนต้นอย่างน้อยก็บริเวณเบ้าดินเดิมนะครับเบ้าดินเดิมในลักษณะนี้ท่านผู้ชมคงเห็นนะครับ จากนั้น เมื่อเรายกมุมสูงขึ้นเราก็จะพบว่ามันก็จะห่างนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ บริเวณจากต้นนะครับ จนถึง จนถึงสายยางเนี่ยมันก็จะมีระยะประมาณอยู่หนึ่งเมตรนะครับเสร็จแล้วพอเราถอยห่างมาอีกนิดนึง นะครับ บริเวณที่ไม้ปักตรงนี้มันก็จะมียาวเมตรกว่าๆนะครับพื้นที่เมตรกว่าๆทำไมเราต้องให้พื้นที่เยอะขนาดนี้นะครับ สิ่งอีกการหนึ่งที่เรามองข้ามไปและก็ มองไม่เห็นนั่นก็คือแสงกับอากาศนั่นเองนะครับ การที่เราให้พื้นที่ตรงนี้มันโล่งออกไป อย่างน้อยก็เกือบวาเนี่ยก็เพื่อที่จะให้มีลมพัดผ่าน ลมพัดผ่านนี้มันมีความสำคัญอย่างไรมันก็จะทำให้ไอน้ำที่อยู่ในอากาศไอน้ำที่อยู่ในดินนะครับมีเกิดการระเหยแล้วก็ไปกับลมนะครับ ไปกระจายไปนะครับ ไม่อบอวลอยู่แถวนี้จึงทำให้ต้นไม้ของเราไม่อ่อนแอไม่เป็นเชื้อรานะครับอันที่สองสิ่งที่เราต้องการก็คือแสงนั่นเองแสงเหล่านี้จะต้องส่องถึงบริเวณต้นทุเรียนทุกส่วนของต้นทุเรียนตั้งแต่ยอดลำต้นใบกิ่งก้านสาขาก็เหมือนร่างกายของเรานะครับเวลาเราออกแดดนะครับ ผิวหนังของเราก็จะมีการสังเคราะห์และก็สร้างวิตามินดีขึ้นมาเช่นเดียวกันในพืช ถึงแม้ว่าในส่วนของลำต้นนะครับเราจะมองเห็นเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับไม่เห็นเป็นสีเขียวแต่จริงๆแล้วมันก็มีคลอโรฟิลล์นะครับที่ใช้ในการสร้างอาหารสังเคราะห์อาหารของมันอยู่นะครับมันก็ต้องการแสงเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเมื่อมันถูกแสงมันก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรง ไม่เป็นโรคไม่ป่วยง่ายๆนั่นเองหญ้าที่เรากำจัดแล้วเราเอาไว้ตรงไหน นะครับ เราจะเห็นว่าดินบริเวณนี้มันเป็นยกโคกสูงขึ้นใช่ไหมครับเราก็เอาหญ้านะครับที่เราถอนแล้วนะครับเป็น เป็นปุ๋ยพืชสดนะครับเราก็เอากองไว้รอบๆตรงนี้แหละครับ นะครับกองไว้รอบๆตรงนี้เพื่อที่ว่ามันจะมีการเน่าเปื่อยย่อยสลายไปตามกาลเวลาอย่างน้อยก็ สามถึงสี่ เดือนและในอนาคตพอถึงออกแล้งนะครับเราก็จะมีการพูนดินนะครับเสริมโคกขึ้นมาก็คือขยายโคกให้โตขึ้นให้กว้างขึ้นให้ใหญ่ขึ้นนั่นเองเพราะว่ารากทุเรียนมันก็จะออกมายาวนะครับประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นหญ้าที่เรากำจัดแล้วนะครับอย่าทิ้งเอาไปตรงอื่นอย่าทิ้งหรือกำจัดทิ้งขว้างอย่างอื่นนะครับเราเอามาใส่ไว้บริเวณรอบต้นเหล่านี้นะครับ อีกประการหนึ่งที่เราทำให้มัน อยู่ห่างประมาณเมตรครึ่งก็เนื่องจากว่าหญ้าเหล่านี้มีการเจริญเติบโตรวดเร็วว่องไวนั่นเองเพราะฉะนั้นบางทีมันยืดหรือมันยาวหรือมันล้มมานะครับเราก็จะ สารวนอยู่กับการกำจัดหญ้านั่นเองฝนเริ่มมาแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเชื้อรานะครับใบร่วงใบติดใบจุดพวกนี้ ก็เราก็จะใส่ไตรโคเดอร์มาก่อนที่เราจะใส่ไตรโคเดอร์มาหรือใส่ปุ๋ยนั้นนะครับเราก็จะมีการกำจัดหญ้าเหล่านี้ออกไปนะครับหลังจากนั้น ก็ติดตามดูนะครับว่าเราจะใส่ปุ๋ยยังไงใส่อะไรนะครับเพื่อให้มันโตเร็วโตไว นะครับ